อีกคลิปหนึ่งนะคะพี่ๆคลิปที่สามแล้วจ้า ผ้าลายก้นหอยเหมือนเดิมนะคะ ก้นหอยผืนนี้นะคะเป็นก้นหอยลายนาคน้อยนะคะสีแดงเลือดหมูค่ะพี่ๆมีหน้านางด้วยนะคะแล้วก็ไหมบ้านพุ่งยืนเช่นกันค่ะแล้วก็ขนาดก็หนึ่งคูณสองเมตร มีเชิงบนกับเชิงล่างค่ะพี่ๆค่ะ พื้นท้องผ้าจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะแล้วก็ เชิงบนกับเชิงล่างส่วนตัวนาคนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะเป็นสีเขียวแซม ข้างในด้วยสีขาวแดงนะคะ สวยนะคะพี่ๆ เอสีแดงเลือดหมูมีพี่ๆบาง คนชอบไหมเนาะ ผ้าก็หนานะคะพี่ๆก็สวยดีนะคะ ชอบไหมคะชอบ ก็รีบจองนะคะพี่ๆ เอ่อปกติลายหอยก็จะไม่ค่อยทอกันนะคะเพราะว่าทอยากใช่ไหมคะพี่ๆพื้นที่สองเลยดีกว่านะคะพี่ๆผืนนี้จะเป็นพื้นท้องผ้าเป็นสีเขียวใบตองนะคะแล้วก็ทอก้นหอยลายเกล็ดเต่า แบบประยุกต์นะคะซึ่ง เป็นลายขนานนะคะลายขนาน เอ่อเป็นแนวขนานนะคะแล้วก็เกล็ดเต่านี่ก็จะเป็นแบบ แบบประยุกต์อะค่ะนะคะแล้วก็ตัวตัวลายเกล็ดเต่านี่จะเป็นออกเหลืองนะคะเหลืองเหลืองเขียวอะค่ะ ก็บายสีก็เป็นเชิงบนกับเชิงล่างนะคะก็สวยนะคะพี่ๆสีเขียวเขียวใบตองด้วยอะค่ะ ชอบไหมคะผ้าหนาหนาจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าอาบน้ำยานะคะจะนิ่มมากเลยค่ะพี่ๆนิ่มแล้วก็หนักค่ะ หนักเต็มที่เลยค่ะ รีบจองไว้นะคะพี่ๆหมู่บ้านนี้ก็จะมีทออยู่หมู่บ้านเดียวค่ะเท่าที่ที่ทราบมานะคะพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาถ้าเขาอาจจะหยุดทอแล้วก็อีกนานกว่ากว่าเขาจะเริ่มทออีกสักทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ๆจ๋า